อันนี้ฟอนต์แบบนี้เป็นฟอนต์ลายแบบ นะครับภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนนะ ครับแล้วจุดจ่ายตังค์ด้านหน้านะจะอยู่ใต้นี้จุดนะ ทั่วทั้งเหรียญอันนี้เนื้อนวะนะสวยงามมากนะ นี่ 1,000 เหรียญนะครับแล้วตัวยันนี่ชัดเป๊ะเลยนะครับนะเป็นลายกระหนก สวยงาม ไม่เบลอนะ ต้องคมต้องลึกนะฮะเหรียญพัดยศนะเป็นเหรียญพัดยศปี 16นะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเป็นแล้วจุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะ นี่คือโค้ดครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะณตอนนี้นะประมาณนะ 300,000 บวกลบนะสวยๆ นะครับเขาบอกว่าโค้ดของต่อเต่า ทองแดงนะจะยาว เนื้อทองคำนี่เป็นหลักล้านแน่นอนนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับกดนะครับทางช่องกดบารมีกรมหลวงนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมจะนำข้อมูลสาระความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับมาฝากพี่ๆในทุกสัปดาห์นะครับวันนี้นะครับผมขอนำเสนอข้อมูลเหรียญนะเหรียญรุ่นนี้นะครับคือเหรียญพัดยศนะเป็นเหรียญพัดยศปี 16นะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเป็นนะครับ วัตถุมงคลนะครับพระเครื่องยอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะนะแล้วหายากด้วยนะประวัติพอสังเขปนะครับเหรียญรุ่นนี้นะเขาเรียกว่าเหรียญพัดยศใหญ่นะครับจัดสร้างในปี 16นะครับ จะจัดสร้างด้วยกัน2พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่ คือเหรียญตรงหน้านี้นะครับแล้วอีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์เล็กนะจะเล็กกว่านี้นะเขาเรียกว่าพัดยศใหญ่ตรงนี้นะแล้วพัดยศเล็กนะครับจัดสร้างด้วยกัน4เนื้อนะครับ มีเนื้อทองคำนะจำนวน49เหรียญนะครับโหน้อยมากนะเนื้อเงิน500เหรียญนะครับแล้วเนื้อนวะเนื้อนี้นะ จัดสร้าง 1,000 เหรียญนะครับแล้วทองแดงนะครับ จัดสร้าง 5,000 เหรียญนะโอ้โหจำนวนการจัดสร้างค่อนข้างน้อยนะเพราะฉะนั้นนะมูลค่านะฮะก็ค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะครับ ถนนราคานะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะเอาเนื้อเงินก่อนนะเนื้อทองคำนี่เป็นหลักล้านแน่นอนนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะณตอนนี้นะประมาณนะ 300,000 บวกลบนะสวยๆ 300,000 บวกลบนะถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับก็อยู่ประมาณเหรียญเปล่าๆนะประมาณ 150,000 บวกลบนะถึง 200,000 นะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 นะครับถึง 40,000 นะครับ 35,000 บวกลบแล้วกันนะครับถ้าเป็นพัดยศใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะเรามาดูคร่าวๆนะผมเอาให้ดูเนื้อทองแดงก่อนแล้วกันนะเป็นเนื้อนี้นะมาครับมาดูไปพร้อมๆกันครับ นะครับอย่างแรกเลยนะถ้าเราหยิบ เหรียญพัดยศรุ่นนี้ขึ้นมานะอย่างแรกที่เราจะต้องดูนะคือใบหน้านะครับ ใบหน้าของหลวงปู่นะครับใบหน้าของหลวงปู่นะส่วนมากเก๊จะทำไม่ค่อยเหมือนนะครับเก๊จะทำไม่ค่อยเหมือนนะจำใบหน้าหลวงปู่ให้ดีนะครับ ปี16นะส่วนมากนะจะเจอปากเขาเรียกว่าปากแตกนะมีเส้นแตกนะครับมีเส้นแตกมีเส้นติดกับจมูกแบบนี้นะครับมีเส้นแตกกับเส้นติดจมูกแบบนี้นะครับแล้วจมูกจะเป็นลักษณะนี้นะ ค่อนข้างเยอะ เอาใช้คำว่าค่อนข้างเยอะนะแล้วใบหน้าหลวงปู่จะเรียวนะไม่มีเม็ดตานะครับจะเรียวไม่มีเม็ดตานะครับ จะเรียวไม่มีเม็ดตานะครับแล้วบริเวณนะครับ สังคติจีวรนี่เป็นเส้นคมชัด นะครับเด่นขึ้นมานะแล้วนิ้วมือนะครับเป็นร่องชัดเจนนะครับแล้วจุดจ่ายตังด้านหน้านะจะอยู่ใต้นี้อีกจุดหนึ่งนะครับใต้ฐานจะเห็นไหมครับเนี่ย นะครับจะอยู่ใต้ฐานตรงนี้นะครับจะอยู่ใต้ฐานนี้จะมีเป็นขีดเห็นไหม เป็นร่องรอยของขีด2ขีดตรงนี้นะครับ เป็นร่องรอยของขีด2ขีดนะแล้วจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งนะ นี่คือโค้ดครับ โค้ดตัวต่อเต่าเนี่ยนะครับ บริเวณขอบของโค้ดเนี่ยจะต้องคมนะ ต่อเต่าจะต้องมองเป็นตัวต่อเต่านะครับเขาบอกว่าโค้ดของต่อเต่า ทองแดงนะจะยาว นะโค้ดจะยาวนะต่อเต่าห่างจะยาวกว่า นวะนะครับนะดูโค้ดจำโค้ดให้แม่นๆนะโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ จะลึกจะคมแบบนี้นะครับแล้วบริเวณผิวเหรียญจะต้องเรียบตึง นะครับเรียบตึงนะ เรียบตึงแล้วมีเส้นเห็นไหม พี่ๆเห็นไหมจะมีเส้นนะ เขาเรียกว่าเป็นเส้นสเกลนะเป็นเส้นสเกลเส้นบน นะอาจจะเป็นเส้นสเกลนะหรือเส้น นะครับกระแสของเหรียญปั๊มนะถูกการกดปั๊มนะครับนี่ครับเป็นเส้นที่พี่เห็นไหมจะเป็นเส้นแบบนี้นะ เป็นเส้นนะไม่ได้เป็นรอยขีดนะเป็นเส้นนูนชัดเจนนะครับเป็นเส้นนูนขึ้นมาชัดเจนนะครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะ เป็นเส้นนูนขึ้นมาชัดเจนนะ นี่นะฮะเห็นไหม นะครับทั่วทั้งเหรียญเลยเห็นไหมครับ นะผิวเหรียญจะต้องเรียบตึงนะ ผิวเหรียญจะต้องเรียบตึงแล้วมีเส้นแบบนี้ทั่วทั้งเหรียญเลยนะ นะครับแล้วบริเวณกระหนกนะจะต้องคมลึกเห็นไหมครับ คมลึกมองแล้วมีรายละเอียดนะเป็นลายกระหนก สวยงาม ไม่เบลอนะ ต้องคมต้องลึกนะฮะ นะครับสวยงามนะมองเป็นลายกระหนกไทยจริงๆนะ ครับแบบนี้นะครับด้านหน้านะ ครับด้านหน้านะจุดจ่ายตังก็บอกไปแล้วนะครับถ้าเราเจอเหรียญในเลี่ยมให้ดูใบหน้าหลวงปู่ก่อนเลยนะครับให้จำใบหน้าหลวงปู่ให้ได้ นะครับจำใบหน้าหลวงปู่ให้ได้ จำโค้ดให้ได้นะ จำโค้ดให้ได้ จำขีดที่อยู่ใต้ฐานให้ได้ดูว่ามีหรือเปล่า นะครับจะมีขีด2เส้นตรงนี้นะเนี่ยนะเส้น2เส้นนี้นะครับอ่ะแล้วมาดูด้านหลังนะ มาดูด้านหลังนะ นะครับ นะถ้าดูดีๆนะจะเป็นเส้นสเกลเลยนะ จะเป็นเส้นสเกลวิ่งนะเห็นไหมครับ เป็นเส้นสายฝนนะ เนี่ยเป็นเส้นสายฝนวิ่งตรงนะ วิ่งเป็นเส้นแนวตั้งเห็นไหม นะครับเป็นแนวตั้งแบบนี้นะ นี่ฮะ นี่ครับเป็นเส้นนะชัดเจนนะแบบนี้นะแล้วตัวตอกโค้ดนะจะทะลุ กระทุ้งมาถึงด้านหลังใช่ไหม นะเป็นตอกโค้ดนะโค้ดเป็นโค้ดตอกนะ ไม่ได้เป็นโค้ดปั๊มนะแบบนี้นะนี่แต่ต้องตอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วพี่ๆมาดูฟอนต์จำฟอนต์ให้ได้นะผมย้ำเสมอนะ จำแบบฟอนต์ให้ได้นะอันนี้ฟอนต์แบบนี้เป็นฟอนต์ลายแบบ นะครับภาพยนตร์ไทยสมัยก่อนนะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me.
ตัวเหลี่ยมๆนะ ใช่ไหมถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ ฮะแล้วตัวฟอนต์เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมเป็นสันชัดเจนเห็นไหมครับตัวฟอนต์จะเป็นเหลี่ยมเป็นสันชัดเจนนะ ทั้งฟอนต์คำว่าวัดประดู่นะและคำว่าพระราชสังวราพิมลจะต้องอ่านออกแยกตัวชัดเจนนะ2516นี่ชัดมากนะถ้าเป็นเกนะจะตัวฟอนต์เนี่ยจะเป็นกลม เป็นกลมบ้างนะครับ ไม่มีสันเลยนะ บวม นะครับไม่มีสันแล้วตัวอักษรบางตัวนี่ติดกันไปเลยไม่สามารถแยกออกเป็นคำๆเป็นตัวๆได้นะ ให้สังเกตนะให้จำนะเพราะว่าเอกลักษณ์ของเหรียญ16เนี่ย ฟอนต์เนี่ยสำคัญนะครับและตัวยันเนี่ยชัดเจนนะ ชัดเจนกว่าเหรียญ21เยอะนะครับ จำให้ได้นะจำรายละเอียดให้ได้นะอันนี้ก็เป็นการดูนะครับนะฮะเหรียญทองแดงนะ ครับเป็นเหรียญทองแดงนะนี่แล้วก็ส่วนในกันลายกระหนกนะคมชัดลึก เห็นไหมครับเหมือนด้านหน้านะ คมชัดลึกเหมือนด้านหน้าเห็นไหมองค์นี้ผิวไฟเดิมๆเลยนะท่วมๆเลยนะ องค์นี้นะสวยงามนะครับอ่ะแล้วมาดูนะนวะ ก็เหมือนกันครับ หยิบขึ้นมาปุ๊บดูเห็นไหมมีเส้นแตกเหมือนกัน ระหว่างตรงปากกับจมูกเห็นไหมครับอันนี้จมูกโด่งสุดบล็อกเลยนะ เหรียญนี้นี่สุดบล็อกเลย นะครับแล้วจีวรเป็นไงครับสังคติเป็นไงครับ มือล่องมือเป็นไงครับ คมชัดนะแล้วมาดูใต้ นะฮะเหมือนดูเหมือนกันครับจุดดูเหมือนกันครับนะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานของหลวงปู่นะเห็นไหม นะจะมีเส้นเห็นไหมจะมีเส้นนูนๆสองนี้นะ จะมีเส้นนูนๆขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับสองเส้นเห็นไหมเหมือนกันไหมนะครับแล้วนะครับ ลายกระหนกเห็นไหมคมชัด นะครับคมชัดเห็นไหมครับคมชัดลึกเห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยงามวิจิตรสวยงามชัดเจน นะครับและอีกส่วนหนึ่งผิวไหม ผิวเรียบตึง แต่มีเส้นเสี้ยนวิ่งเฉียงเฉียงเห็นไหม นะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเฉียงเฉียงเห็นไหมครับ ทั่วทั้งเหรียญเห็นไหมคล้ายๆทองแดงเหมือนกันนะแต่ทองแดงอาจจะชัดเจนกว่า นะครับนี่ฮะเป็นเส้นแบบนี้เห็นไหมครับเป็นเส้นแบบนี้ฮะนี่ฮะ นี่ครับแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนทองแดงเลยนะก็คือโค้ดตัวตอตรงนี้ นะครับโค้ดตัวตอนี่เห็นไหมครับ ผมบอกว่าถ้าเป็นโค้ดนวะจะเป็นโค้ดตอห่างสั้นเห็นไหม นะครับและจะลึกเป็นสันเป็นเหลี่ยม คมมีเส้นเสี้ยนอยู่ในตัวโค้ดชัดเจนนะ มีเส้นเสี้ยนอยู่ที่โค้ดชัดเจนนะพี่ๆครับ เนี่ยมีเส้นเสี้ยนอยู่ในโค้ดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะหนึ่งนะ และเป็นต่อเต่าห่างสั้นเห็นไหมครับ ถ้าเป็นทองแดงนะ ถ้าเป็นทองแดงนะจะเป็นต่อเต่าห่างยาวเห็นไหม นี่ฮะต่อเต่าจะห่างยาวไหมครับมีห่างยาวออกมาฮะเป็นนวะจะห่างสั้นอ่ะ นี่ฮะ เส้นเสี้ยนวิ่ง นะฮะ นี่ฮะเส้นจากการแกะบล็อกอันนี้ตลับ1ใบอ่ะแล้วมาดูด้านหลังครับ มาดูด้านหลังครับ เหมือนเดิมครับ โค้ดนี่ต่อกระทุ้งมา นูนเลยเห็นไหมครับ นูนเลยเห็นไหมครับแล้วตัวผิวเหรียญตึง มีเส้นนะเป็นเส้นวิ่งในแนวตั้งถ้าดูท่านี้จะเห็นชัดเจน นะครับ เนี่ย นะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหม ทั่วทั้งเหรียญอันนี้เนื้อนวะนะสวยงามมากนะ นี่ 1,000 เหรียญนะครับแล้วตัวยันนี่ชัดเป๊ะเลยนะครับ ยันอักขระนี่ชัดเป๊ะนะและดูตัวฟอนต์ครับ นะเป็นแบบภาพยนตร์ไทยมามีสัน นะแยกกันชัดเจนเห็นไหมครับ นะ มีสันแยกชัดเจนนะครับ เนี่ยทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมครับนี่จำแบบฟอนต์ให้ได้นะ เก๊ทำไม่เหมือนนะ เก๊ทำไม่เหมือนนะครับ แล้วลายกระหนกนะอย่างที่ผมบอกนะเห็นไหมครับ วิจิตรสวยงามคมลึกชัดแยกเป็นใบๆนะแยกเป็นชุดๆเห็นไหมครับ เส้นขอบเส้นอะไรคมนะ ครับเส้นขอบคมนะ นี่นะฮะ นะครับพี่ๆแยกให้ออกมองธรรมชาติเหรียญให้ได้นะครับมองธรรมชาติเหรียญให้ได้นะ แบบนี้นะ นี่มองธรรมชาติเหรียญให้ได้แบบนี้นะ นี่นะครับเดิมๆนะครับสองเหรียญนี้เดิมมากนะ ครับสองเหรียญนี้เดิมมากนะ ใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมรับเช่านะครับเดี๋ยวติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับอ่ะ หวังว่าวันนี้นะครับพี่ๆคงได้เก็บนะครับความรู้นะครับไปนะครับไม่มากก็น้อยนะ ไม่มากก็น้อยนะผมเป็นอีกหนึ่งนะครับช่องทางนะครับในการ นะครับเพิ่ม skill ให้กับพี่ๆนะครับจะได้ไม่โดนพระเก๊กันนะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจนะครับให้ด้วยนะกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับมีคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้มานำเสนอในทุกสัปดาห์นะครับนะฮะวันนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามรับชมไลฟ์สดทางเพจกฎบารมีกรมหลวงทุกๆเช้านะครับทุกๆเช้าตั้งแต่ 9:30 น.เป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเพจ Facebook นะครับ Instagram นะครับและเบอร์โทรศัพท์นะเอาไว้ติดต่อกันนะมีอะไรก็ทักทายกันนะครับฝากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ